เมื่อย่างเข้าฤดูหนาว บึงน้ำแห่งนี้จะคราคร่ำไปด้วยนกอพยพนานาชนิดนับหมื่นตัว ที่หลบหนีความหนาวเย็นมาจากทางตอนบนของทวีป ด้วยอุณหภูมิเฉลี่ย 28 องศาเซลเซียสตลอดปี ประกอบกับความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งอาหาร จึงทำให้บึงบอระเพ็ดเป็นแหล่งน้ำที่พบนกมากชนิดที่สุดในทวีปเอเชีย จากการสำรวจของนักปักษีวิทยาพบว่า มีนกต่างๆอาศัยอยู่ในบึงบอระเพ็ดมากกว่า 117 ชนิด ในจำนวนนี้เป็นนกอพยพ 57 ชนิด นกคูดอพยพมาจากทางตอนเหนือของทวีปเอเชีย แถบประเทศจีนและญี่ปุ่น โดยจะมาหากินรวมกันเป็นฝูงในบริเวณพื้นน้ำกว้าง เนื่องจากต้องใช้พื้นที่ในการบินขึ้นค่อนข้างไกล ในบรรดานกอพยพทั้งหมดในบึงบอระเพ็ด นกในวงเป็ดน้ำจะมีจำนวนมากที่สุด โดยเฉพาะเป็ดลายและเป็ดแดง จะมีจำนวนมากกว่าเป็ดน้ำชนิดอื่นๆ มีรายงานการพบนกเป็ดน้ำที่นี่ถึง 12 ชนิด ในจำนวน 21 ชนิดที่พบในเมืองไทย เป็ดดำหัวดำ เป็นเป็ดประเภทดำน้ำหากิน จึงมักจะมาอาศัยอยู่ในบริเวณที่น้ำตื้นๆและมีพืชน้ำอุดมสมบูรณ์ เป็ดหอมหรือเป็ดหางแหลม เป็นเป็ดที่หากินอยู่บนผิวน้ำ มันเพียงแต่ก้มหัวลงไปหากินใต้น้ำเท่านั้น จึงมักจะพบหากินปะปนอยู่กับเป็ดดำหัวดำเสมอๆนกเป็ดน้ำเหล่านี้จะมาอาศัยพักผ่อนและหากินอยู่ในบึง ในช่วงฤดูหนาวเท่านั้น พอเริ่มเข้าฤดูร้อนก็จะเดินทางกลับไปทำรังและวางไข่ในถิ่นเดิม คือแถบบริเวณทุ่งหญ้าสเตปทางตอนกลางของประเทศรัสเซีย คงเหลือไว้แต่นกประจำถิ่นและนกเป็ดแดงบางส่วนที่ดำรงชีวิตอยู่ที่นี่ตลอดทั้งปี บึงบอระเพ็ด เป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีเนื้อที่กว้างขวางถึง 133,000 ไร่ อยู่ในเขตอำเภอเมือง อำเภอท่าตะโก และอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ แต่เดิมบริเวณนี้เป็นที่ราบลุ่มที่ได้รับน้ำฝนและน้ำป่าจากที่ราบสูงทางทิศตะวันออก ไหลเข้าสู่บึงทางคลองต่างๆ แล้วไหลออกสู่แม่น้ำน่านทางคลองบอระเพ็ด เมื่อถึงฤดูน้ำหลาก พื้นที่ลุ่มแห่งนี้ก็จะท่วมท้น กลายเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ที่สุดของภาคกลางตอนบน ปีพุทธศักราช 2470 ดร.ฮิว แมคคอมิก สมิธ เจ้ากรมรักษาสัตว์น้ำ ได้เข้ามาสำรวจบริเวณบึงแห่งนี้แล้วเสนอว่า บึงบอระเพ็ดเป็นแหล่งน้ำสำคัญ เหมาะที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำและขยายพันธุ์ปลา เนื่องจากมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแก่การเจริญเติบโตของลูกปลา กระทรวงเกษตราธิการในสมัยนั้นจึงได้สร้างประตูระบายน้ำและฝายน้ำล้นที่ปากคลองบอระเพ็ด เพื่อขังน้ำในบึงไว้ตลอดทั้งปี ด้วยระดับความลึกเฉลี่ยไม่เกิน 3 เมตร และความโปร่งใสของน้ำอยู่ในเกณฑ์พอเหมาะ แสงแดดสามารถส่องถึง จึงทำให้พืชพันธุ์ไม้น้ำเจริญเติบโตได้ดี พืชที่พบมากที่สุดก็คือแนนหรือดีปลีน้ำ นอกนั้นเป็นพวกสาหร่ายต่างๆ พืชน้ำเหล่านี้เมื่อตายลงก็จะทับถมกันอยู่ใต้น้ำจนเน่าเปื่อย นานเข้าก็จะเกิดก๊าซดันเอาซากพืชลอยขึ้นมาเหนือน้ำที่ชาวบ้านเรียกว่าขี้แดด ต่อมาเมื่อมีพืชต่างๆเกิดขึ้น พื้นที่เหล่านี้ก็จะยึดจับตัวกันแน่นกลายเป็นเกาะหญ้าลอยน้ำ กระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณ พืชลอยน้ำเหล่านี้เองเป็นที่อยู่อาศัยและหากินที่สำคัญของบรรดานกน้ำหลายชนิด ในบึงบอระเพ็ดปรากฏพบนกประจำถิ่นถึง 69 ชนิด และกว่าครึ่งมีชีวิตอยู่บนพืชลอยน้ำเหล่านี้ทั้งสิ้น อาหารโปรดของนกอีโก้งคือหอยโข่งและเหง้าของพืชต่างๆที่ขึ้นอยู่ในบริเวณน้ำตื้น นกอีโก้งเป็นนกน้ำชนิดเดียวที่สามารถใช้เท้าช่วยในการกินอาหารได้อย่างคล่องแคล่ว อุปนิสัยการกินอาหารดังกล่าวทำให้นกอีโก้งเป็นนกชนิดหนึ่ง ที่เป็นตัวควบคุมการแพร่กระจายของวัชพืชบางชนิด นกอีโก้งเป็นนกน้ำประจำถิ่นที่พบตามแหล่งน้ำจืดทั่วๆไป แต่จะพบมากที่บึงบอระเพ็ด ตามปกติมักพบหากินอยู่รวมกันเป็นฝูง โดยแต่ละกลุ่มจะมีอาณาเขตหากินเป็นของตนเอง ในบรรดานกน้ำทั้งหมด นกอีแจวเป็นนกประจำถิ่นที่พบมากที่สุดในบึงบอระเพ็ด สีสันที่สดใสและรูปร่างที่โดดเด่นกว่านกน้ำชนิดอื่นๆ ทำให้นกอีแจวได้รับการขนานนามว่าราชินีแห่งนกน้ำ นกอีแจวมีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษตามลักษณะและอุปนิสัยว่า Pheasant Tail Jacana ซึ่งมีความหมายถึงนกเดินบนใบบัวที่มีหางเหมือนไก่ฟ้า ชื่อวิทยาศาสตร์ของนกอีแจวก็บ่งบอกถึงลักษณะที่สวยงามเอาไว้ในความหมายที่ว่า นกไก่ฟ้าน้ำที่มีปีกสดใส ลักษณะขาและนิ้วเท้าที่เรียวยาวช่วยทรงตัวขณะเดินไปมาบนพืชลอยน้ำ คือลักษณะเด่นที่ใช้จำแนกนกในวงนี้ ซึ่งในประเทศไทยมีพบเพียง2ชนิด คือนกอีแจวและนกพริก นกพริกจะมีแผ่นหนังปกคลุมที่หน้าผาก แทนการมีเดือยที่ปีกอย่างนกอีแจว ซึ่งเป็นลักษณะที่ทำให้นกทั้งสองชนิดนี้เป็นคนละสกุลกัน แม้จะอยู่ในวงเดียวกันก็ตาม นกพริกมีชื่อเรียกในภาษาอังกฤษว่า Bronze Wing Jacana คำว่า Jacana เป็นภาษากรีก หมายถึงนกที่เดินบนใบบัว เวลาที่ขนของนกพริกสะท้อนกับแสงแดด จะเห็นลักษณะตามความหมายในชื่อภาษาอังกฤษว่า นกบนใบบัวที่มีปีกสีบรอนซ์ได้อย่างชัดเจน ในบึงบอระเพ็ดมีบริเวณพื้นที่ที่แตกต่างกันถึง 6 ลักษณะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณพื้นน้ำ พืชลอยน้ำ พืชที่พ้นน้ำ ป่าพรุ และเกาะ พื้นที่ที่แตกต่างกันทำให้พบชนิดของนกที่ต่างกันออกไปด้วย และในบึงบอระเพ็ดนี่เอง ได้เคยสร้างความตื่นเต้นให้กับนักปักษีวิทยาทั่วโลกมาแล้ว เมื่อมีการค้นพบนกเจ้าฟ้า นกชนิดใหม่ล่าสุดของโลก วันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2511 กิติทองลงยา นักวิทยาศาสตร์แห่งสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์แห่งประเทศไทย ได้พบนกชนิดนี้ขณะทำการศึกษาการอพยพย้ายถิ่นของนกนางแอ่นในบึงบอระเพ็ด จากการส่งตัวอย่างนกไปให้นักปักษีวิทยาชั้นนำของโลกวิเคราะห์และจำแนกชนิด ก็ปรากฏว่าเป็นนกชนิดใหม่ อยู่ในวงนกนางแอ่นเทียม และพบที่เดียวในโลกที่บึงบอระเพ็ดเท่านั้น จึงได้ขอพระราชทานนามตั้งชื่อนกชนิดนี้ว่า นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร นกเจ้าฟ้าได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของบึงบอระเพ็ดตั้งแต่นั้นมา ปีพุทธศักราช 2518 กรมป่าไม้ได้ประกาศจัดตั้งบึงบอระเพ็ดให้เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่า เพื่อที่จะปกป้องนกเจ้าฟ้าและเหล่าบรรดานกน้ำทั้งหลายให้อยู่อย่างสงบสุข แต่ก็สายเกินไป นกเจ้าฟ้าเริ่มหายไปจากบึงบอระเพ็ด ปีพุทธศักราช 2521 สหพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อการคุ้มครองธรรมชาติและทรัพยากรธรรมชาติ หรือ IUCN ได้จัดให้นกเจ้าฟ้าเป็นนกอยู่ในสถานะอันตรายใกล้จะสูญพันธุ์ และจากวันนั้นจนวันนี้ก็ไม่มีใครเคยเห็นหรือได้ข่าวคราวนกเจ้าฟ้าอีกเลย ในช่วงปลายฤดูร้อน นกกระจาบตัวผู้จะเริ่มทำรัง โดยจะนำเศษหญ้ามาสอดประสานกันอย่างมีศิลปะ และจะใช้เวลาประมาณ 10-15 วัน จึงจะแล้วเสร็จ สีขนที่หัวของนกตัวผู้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองสดใสมากขึ้น บ่งบอกถึงเวลาที่ว่าย่างเข้าสู่ฤดูผสมพันธุ์แล้ว นกกระจาบตัวเมียจะเป็นฝ่ายเลือกรังที่ตนเองชอบที่สุด และจะช่วยสร้างรังนั้นเพิ่มเติมเป็นรูปกระเปาะจนเสร็จแล้วจะเริ่มวางไข่ ส่วนนกตัวผู้ที่ยังหาคู่ไม่ได้ ก็จะเสริมรังให้ใหญ่ขึ้นไปอีก แต่ถ้ายังหาคู่ไม่ได้ก็จะทิ้งรังไป ชีวิตนกน้ำส่วนใหญ่จะทำรัง จับคู่ ผสมพันธุ์ และวางไข่กันในช่วงฤดูฝน ในฤดูผสมพันธุ์ สีสันของนกหลายชนิดจะสดใสมากยิ่งขึ้น กระบังหน้าของนกอีล้ำจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสดใส เรียกร้องความสนใจจากนกอีล้ำตัวเมีย เช่นเดียวกันกับกระบังหน้าของนกอีโก้งจะมีสีแดงเด่นชัด และเจริญสูงขึ้นเหนือหน้าผาก และจะเริ่มแยกตัวจากฝูงมาหากินโดยลำพัง นกอีแจว ราชินีแห่งนกน้ำ ขนที่คอจะมีสีเหลืองสดมากขึ้น ขนหางยาวมากขึ้น ตามปกตินกโดยทั่วไป การเกี่ยวพาราสีมักจะเป็นหน้าที่ของนกตัวผู้ แต่สำหรับนกอีแจวแล้ว พฤติกรรมดังกล่าว ตัวเมียจะเป็นฝ่ายทำเสียเอง ด้วยการส่งเสียงร้องกังวาน และบินไล่ต้อนนกตัวผู้ที่หากินอยู่โดดเดี่ยว ให้มาผสมพันธุ์กับตน จากนั้นตัวเมียจะเป็นฝ่ายสร้างรังอย่างง่ายๆ โดยนำจอกหูหนูมาวางซ้อนกัน 2-3 ชั้น หลังจากวางไข่เสร็จก็จะออกไปจับคู่ผสมพันธุ์กับนกตัวใหม่ พฤติกรรมดังกล่าวเป็นที่มาของคำว่าอีแจวในทำนองที่ว่าเมื่อได้แล้วก็แจวไปหาใหม่ ในช่วงฤดูผสมพันธุ์นกอีแจวตัวเมียสามารถจับคู่และผสมพันธุ์กับนกตัวผู้ได้ถึง4ตัว โดยในแต่ละครั้งก็จะทำรังวางไข่อยู่ในอาณาบริเวณใกล้เคียงกัน แล้วทิ้งภาระการกกไข่ไว้กับนกตัวผู้ โดยที่ตัวเมียจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับไข่นั้นอีกเลย นอกจากคอยดูแลอาณาเขตอยู่ห่างๆนกตัวผู้จะเริ่มฟักไข่ตั้งแต่ตัวเมียวางไข่ฟองแรก ซึ่งปกติจะวางไข่ครั้งละ 3-4 ฟอง โดยเฉพาะช่วงสัปดาห์สุดท้ายของการฟัก พ่อนกจะให้ความอบอุ่นกับไข่เกือบตลอดทั้งวัน และหลังจากนี้ไปอีกประมาณ 27 วัน ลูกนกอีแจวก็จะเริ่มเจาะเปลือกไข่ออกมาดูโลก